City eHEV นะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่นท็อป ไฮบริด RS นะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะ เขาเคลมไว้ว่า ยี่สิบเจ็ด โลลิตรเลยนะ ตัวนี้ได้นอกจากประหยัดน้ำมันแล้วก็ยังมีออปชันที่ครบอีกนะครับ ตัวนี้น่าใช้เลยนะ อันนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำนะครับ แล้วก็มีตัว ครีบฉลามเสาอากาศสีดำนะครับ ตัวบอดี้รอบๆเนี่ย ไม่มีริ้วรอยนะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะ คันนี้กับเลขไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นเองกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้มาพร้อมกับแม็กลมดำขอบ สิบหก นะครับ เราให้ดูรอบๆนะครับ นี่ รถสวยบอดี้เดิมนะครับ อันนี้ได้เป็น ห้า ประตูแฮชแบ็กด้วยนะ เป็นตัว City Gen เจ็ด hatchback นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี่ eHEV RS นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ตกโลละบาทติดๆ ระบบความปลอดภัยมีให้ครบ Honda Sensing มีครบหมดเลย ตัวนี้น่าใช้ ประหยัดน้ำมันด้วยแรงด้วย คันนี้มือเดียวนะครับ เพิ่งเช็คให้ประวัติครบนะครับ ตัวนี้นี่คุณดูภายใน ภายในใหม่จริงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ตัวรองรับ Apple CarPlay ได้เรียบร้อยนะ Honda Sensing พวกตัว Adaptive Cruise Control เตือนก่อนชนเตือนออกเลนมีครบหมดแล้ว พวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียง รวมทั้งนี่ ตัวกล้องเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ก็มีนะครับ อ่ะเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีให้ เบรกโดยไม่ต้องเหยียบเบรกเวลาติดไฟแดงเนี่ยสภาพใหม่ๆ แล้วได้เป็น ห้า ประตูนะ นี่นั่ง ใหม่เลยนะ ภายในใหม่แบบนี้เลย พร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถสวยเลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ อ่ะดูด้านหลังกันหน่อย อ่ะสำหรับตัว City eHEV นะครับ ก็จะมีแอร์โดยสารตอนหลังให้ด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่จุดบุหรี่สองจุดนะครับ เป็นตัว นี้ power outlet โอเค ก็ headroom ประมาณนี้นะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ legroom ประมาณนี้ นั่งสบาย อันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้ขับดีนะครับ เรียกว่าได้เครื่อง เครื่องตัวเดียวกับ เอช อาร์ วี เลยนะ อ๋อตัวนี้ประหยัดน้ำมัน ขับดี ออปชั่นครบ City ตัว ถ้าอยากได้ Honda Sensing ครบแบบนี้ต้องเป็นตัว Minor Change แล้วนะ ตั้งแต่ตัวไป ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะครับ เราก็มีเรามีสีขาวกับสีดำนะครับ อ่า หรือว่าอันนั้นก็จะราคาอยู่ประมาณ สี่แสน ปลายๆ ถึง ห้าแสน นะครับ ตัวนี้ราคาพอๆกับตัวนี้เลย ถ้าอยากได้ตัวเป็นพันโบตัวเบนซินล้วน ตัวนั้นเราก็มีนะครับ ปีใหม่ๆ วิ่งหมื่นสองหมื่น แล้วก็มีตัว City Gen เจ็ด ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ราคาเริ่มต้นประมาณ สามแสน ปลายๆ ถึง สี่แสน นะ เป็นตัว เอส วี อาร์ เอส มี สอง ตัวนะครับ โอเค Headroom ประมาณนี้นั่งสบาย แล้วก็น่าใช้ อ่ะราคาจับต้องได้ผ่อนถูกๆคันนี้ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นเองรถใหม่ที่ราคาปรับลงแล้วเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่น เนี่ยคันนี้ยังไงก็ยังคุ้มกว่าถูกกว่าอยู่ดีนะอันนี้กับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ แปดพัน จัดได้เต็มด้วยนะครับ อ่ะต้องบอกว่าตัวนี้ขายราคาต่ำกว่าตลาดต่ำกว่าราคาจัดไฟแนนซ์เรียกว่าคุ้มแน่นอน รถสวยไมล์แท้มั่นใจอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับอันนี้เปิดมาฝาเดิมๆแบบนี้นี่เดิมจริงๆและดูตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้เราให้ดูเป็นโครงสร้างหลักกันนะนี่โครงสร้างหลักอะไรก็สวยเดิม เราเล่นแต่รถสวยไม่ไม่เลยเหตุนะครับ เอออุปกรณ์มีให้ครบนะครับอันนี้มันต้อง เปิดใหญ่หน่อยเพราะมันมีแบตเตอรี่ข้างหลังนิดนึง อ่ะอันนี้อุปกรณ์มีให้ครบนะครับอันนี้ซิลิโคน sealer เดิมมาเราเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะครับอันนี้ แล้วมั่นใจได้เลยนะตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยมันได้ warranty สิบปีก็เรียกว่า ใช้กันยาวๆแล้วแบตนับวันจะถูกลงเรื่อยๆนะไฮบริดเรียกว่าเป็นตัวทางเลือกที่ดีนะครับราคาแข็งแล้วก็ไม่ขาดทุนเยอะนะ ประหยัดน้ำมันน่าใช้ หรือไม่อยากจุกจิกก็ไปตัวเบนซินก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลย โอเคเรียบร้อยครับ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะ นี้ฝาเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับบอดี้สวย clean เดิมๆแบบนี้เลย คานหน้าไม่มีขยับนะครับบอดี้สวยเดิม บอดี้สวยเดิมเกรดห้าดาวสติ๊กเกอร์เดิมฝาเดิมแบบนี้นะครับตัวนี้คุ้มๆเลยรถใหม่ลดราคาเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่ตัวนี้ยังลดไปจากป้ายแดงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าคุ้มๆเลยนะผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นเองกับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถสวยมือเดียวเลขไมล์แท้เราผ่านการตรวจสอบกว่าสามร้อยจุดแล้วมีใบตรวจสอบยืนยันทุกคันนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างบอดี้หลักเพิ่มเติม โอเคอันนี้ยางถอดประกอบได้นะครับอันนี้ถอดออกมาแล้ว พบว่าเป็นรอยสแตมป์โรงงานอย่างนี้สวยเดิมนะครับบอดี้เดิม อ่ะรถของเราตรวจโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับมั่นใจได้เลยนะ ตรวจกันละเอียดยิบยิบนะตรวจกันกว่าสามร้อยจุดเรียบร้อย และเลขไมล์แท้แน่นอนเราตรวจสอบให้แล้วนะครับ คันไหนต้องเช็คระยะเราจับเช็คระยะให้ครบหมดเลยพร้อมใช้งาน มั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยพร้อมใช้จริงๆนะ อ่ะนี่ สวยเดิมบอดี้เดิม อ่ะนี่สวยเดิมจริงๆครับ อ่ะตัวนี้ได้ออปชั่นครบนะครับ มี Honda Sensing ให้ Honda Lane Watch มี ตัวนี้ น่าใช้ราคาดีประหยัดน้ำมันด้วย ออปชั่นครบครัน ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน เท่านั้นเอง ตัวนี้เรามีทั้งตัวไฮบริดและตัวเบนซินพันโบนะครับ ก็ ตัว Minor Change เกิดก่อน Minor Change ก็รับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ City Civic Accord รับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยดูแลให้ครับผม